อ่อมฟักทองใส่หมูจ้ะพี่น้อง มากินนำกันเด้อจ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ by แอนนี่มักกินเด้อค่ะพี่น้องจ้ามื้อนี้หลาสิพาพี่น้องมาแกงหมูค่ะพี่น้องหรือว่าอ่อมหมูใส่บักอื้อค่ะ ฟักทองค่ะพี่น้องจ้าอ่อมหมูใส่ฟักทองจ้ะส่วนประกอบก็สิมีพริกกับกระเทียมโขลกไว้เด้อค่ะ แล้วก็สิมีน้ำปลาปลาร้าเกลือผงชูรสแล้วก็รสดีค่ะ มาค่ะพี่น้องมาเริ่มแกงกันเลยค่ะหมูลงไปใส่หมูแล้วก็ใส่พริกกับหอมที่เราโขลกไว้เลยค่ะ ใส่เกลือจ้ารสดีผงชูรสใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายจ้าหอมเลยค่ะพี่น้องใส่น้ำปลาจ้าปลาร้าจ้าใส่ฟักทองลงไปเลยจ้าพี่น้องเติมน้ำลงไปเลยจ้า นี่ ปิดฝาหม้อไว้เลยค่ะ รอบักอือสุกเด้อค่ะพี่น้องค่อยมาเบิ่งนำกันค่ะ ถิ้มไว้ประมาณยี่สิบนาทีค่ะพี่น้อง แล้วเราก็มาเปิดเบิ่งนำกันค่ะว่าเป็นจั่งใดนี่บักอือสุกแล้วเราก็มาซิมกันเลยค่ะ นี่ค่ะพี่น้องบักอือสุกแล้วค่ะพี่น้องซิมน้ำเลยค่ะอืมแซ่บแรงค่ะพี่น้องจ๋าแซ่บแรงค่ะแซ่บแล้วแล้วเราก็สิใส่ใบโหระพาลงไปเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าสิใส่โหระพาหรือว่าผักอีตู่ก็ได้เด้อจ้ะพี่น้องนี่คนพอให้ผักยุบค่ะพี่น้องก็แล้วแล้วค่ะแกงบักอือใส่หมูค่ะพี่น้องแล้วแล้วค่ะเป็นตาแซ่บบ่ค่ะมากินนำกันเด้อค่ะแกงฟักทองอ่อมหมูใส่ฟักทองบ้านเรานะคะพี่น้องนี่แล้วก็สิมีแจ่วปลาร้าค่ะ มาเลยจ้ามากินนำกันจ้ะบักอือแก่ดีดีจ้ะพี่น้องมึงเนี่ยเป็นตามันค่ะอืม แซ่บคัก อ่อมหมูใส่ฟักทองก็สิใส่หมูแบบติดมันเลยเด้อค่ะพี่น้อง หมูติดมันจั่งแซ่บค่ะ อืม อืม บักอือมันดีค่ะพี่น้อง มันมันนุ่มๆดีค่ะ วิธีอ่อมก็อ่อมง่ายๆค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งวิธีทำเลยเด้อค่ะ หล่าสิลงวิธีทำไว้ให้ ได้หยังกินกันน้อค่ะพี่น้อง วิธีแกงกะ หล่าก็สิคั่วหมูก่อนค่ะพี่น้อง คั่วหมูให้หมูแบบพอสุกแหน่ค่ะพี่น้อง ค่อยใส่อันน่ะเครื่องปรุงลงไปแล้วมันสิหอมค่ะพี่น้อง สูตรไผสูตรมันเนาะค่ะพี่น้อง คั่วหมูให้สุกแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงลงไป เนื้อมันสิบ่คาว มันสิหอมค่ะพี่น้องจ๋า อย่าเพิ่งใส่น้ำปลากับปลาร้าลงไปเด้อค่ะ ให้เรารวนหมู รวนหมูให้พอสุกแล้วเราก็ใส่รสดี ผงชูรส ใส่แล้วแล้วพอกลิ่นหอมขึ้นมาเราก็ใส่อั่นหัวหอมกับอั่นพริกแหมค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปแล้วเราก็คนคนแล้วมันสิหอมขึ้นมาเลยค่ะ แล้วเราก็ใส่แล้วเราก็ใส่บักอึค่ะลงไป ใส่บักอึลงไปแล้วเราก็จั่งน้ำเดือดเราจั่งใส่น้ำปลากับใส่อั่นปลาร้าลงไปค่ะพี่น้อง สูตรนี้แซ่บแน่นอนค่ะพี่น้องจ้ะ คันเราใส่น้ำปลากับปลาร้าลงไปอั่นน่ะพอหมูน่ะก็สิอั่นเฮ็ดให้หมูแบบคาวๆอะค่ะพี่น้อง แบบน้ำบ่นัวปานใดลองเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง ลืมตำแจ่ว หมูติดมันแซ่บ เกือบหมด ค่ะ พี่น้องจ๋าปิดคลิปเนาะค่ะ มื้อนี้หล่าก็ได้มากินอ่อมบักอือใส่หมูค่ะพี่น้อง หมูติดมันแซ่บๆเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมเด้อค่ะพี่น้องจ๋า อย่าลืมกดไลค์ แสดงความคิดเห็น ถ้าถูกใจก็กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หล่าเฮ็ดคลิปต่อไปนี้เด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ